เปิดดวงนี้เลยหวานเลย
หนึ่ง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 
เออ ไหนป้านเข้าป้าน
ครับผม
เข้าป้าน <laughs> จะไปเห็นอะไรเราไปวิ่งไปที่กระจกที่แม่จะถ่ายวิดีโอวิ่งยังไงป้าน ก็วิ่งธรรมดา
พี่หวานหลวมเกินไป
ใครบ้องยกมือขึ้น
หลวมเกินไป
เอาพี่เอาไว้
ขอดูกัน
ดูได้ไงถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยพี่หวานใจ
เอาวิ่งไหมเอาวิ่ง
จะตกเตียง
ตึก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 
ไม่ไปดูจบ นี่จ๋า เพียนเคยบอกว่าเผื่อจะไปสวนสนุก เห็นปะ
ร้องเพลงร้องเพลง Birthday you you จิ
แค่ ไปยูยูจบ
จบ
แอบไปยูยูยูจบ
ไหนกำมือขึ้นไหนกำมือขึ้น
จับมือขึ้นแล้ว
เอาอย่าเพิ่งอีต้มอย่าเพิ่งเอาจิ้มตาน้อง อ่ะน้องเต้นหน่อยกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเต้นไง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  เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไปเต้นเต้นกำมือขึ้นก่อนดิ เดี๋ยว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 อ่ะกำมือขึ้นแล้วหมุน หมุน เต้นก่อนเต้นก่อนกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา เอาไม่เต้นเหรอเต้นหน่อยน่า ตาลมดวงต้องถ่ายก่อนต้องถ่ายก่อน ถ่ายก่อนต้องไปเต้นให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเต้นก่อนเร็ว อ่ะเต้น หันมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้น
โทษทีเลย
จ้ะ เอ้ยข้าวต้มอ่ะ
ลูกโยนแต่ว่ามันตกไปทางแม่นี่นะ
พอยังป้านถ้าพอแล้ว bye bye
พอ
พอพอแล้ว bye bye กล้องก่อน bye bye จุ๊บด้วย <laughs> เดี๋ยวทุจ้าทำไง ทุจ้าก่อนเร็ว
ตาทุจ้า
ทุจ้าก้มหัวด้วยเอา
ก็ยังไงอ่ะ
<laughs> ทุจ้าพร้อมก้มสิ ทุจ้าพร้อมก้มที ทุจ้าก่อน
ไม่พี่ต้มทุจ้าแทนดีกว่า
อ่ะพี่ต้มทุจ้า แล้วก้มด้วยเอออ่ะเขาปั้นทุจ้าแล้วก้มด้วย อืม แล้วนั่งยองยองแล้วนั่งยองยองทุจ้าทำไงนะ
ไหนนั่งยองยองทุจ้า